ทะเบียนนะโชว์บัญชีอ่ะจดทะเบียนบริษัทว่ากูมีเงินสี่สิบล้าน ก็จดทะเบียนบริษัทซื้อที่ดินตรงไหนก็ได้ในประเทศไทย แล้วก็อนุญาตให้ต่างด้าวเข้าเมืองมาเนี่ย ตอนนี้ที่เต็มไปหมดฝีมือประยุทธ์ไม่ปราบปราม เพราะไปเชื่อเจ้าสัวไงเจ้าสัวมันมีอิทธิพลว่ามันทำธุรกิจหุ้นกับผู้มีอำนาจสูงสุด ผลพวงสิบปีที่มันทำมันก็เลยเป็นแบบนี้ พวกเราขายของไม่ได้เพราะอะไร เขาสั่งของออนไลน์หมด สั่งของออนไลน์แล้วสั่งกับใคร คนจีนเนี่ยมาขายในแพลตฟอร์มนี้ แล้วเงินไปไหน ก็คนจีนเอาไปประเทศมันไง ไอ้นี่ไอ้เจ้าของ TikTok ก็เป็นคนจีน ก็ไปประเทศมันหมดไง ไม่มีเงินอยู่ในประเทศเรา แล้วก็ไอ้ประยุทธ์ก็เหี้ยอีกเสือกไปเซ็นสัญญา ยอมให้ทุกประเทศเอาสินค้ามาขายในไทยโดยไม่ต้องเสียภาษี จีนมันก็ขนเข้ามาสิมันมีรถไฟความเร็วสูงไปถึงลาวก็ขนผ่านทางลาวเข้ามา ทั้ง พืชเกษตรกร พวกผลไม้พวกผักทุกอย่าง ก็มาตีสินค้าไทย คนไทยปลูกอะไรออกมาก็ขายไม่ได้ก็เจ๊งอ่ะ ก็โดนจีนแย่งหมด แล้วก็คนไทยทำไมตกงานทำไมขายของขายไม่ดีไม่มีเงิน ก็ต่างด้าวมาแย่งเราทำมาหากินสามสิบล้านคนมึงมาดูประตูน้ำต่างด้าวเป็นคนต่างด้าวหมดเลยคนไทยเจ๊งหมดเลยอะ คนไทยทำไมตกงานหลายล้านคน ก็ต่างด้าวมาแย่งเราทำงานไง นี่คือผลพวงทั้งหมดที่ไอ้ประยุทธ์เป็นนายกสิบปี เขาบอกประยุทธ์ไม่โกงแต่มันโง่ไง ประยุทธ์มันโง่ไง แต่มันไม่โกงแต่บริวารมันโกงไงสามปอโกงไง ยกแผ่นดินเราอ่ะอนุมัติชายแดนอ่ะ เขมรอ่ะบ่อนคาสิโนทั้งหมดอ่ะอนุมัติในยุคที่มันเป็นนายกสิบปีฮุนเซนมันถึงไม่ไม่ทะเลาะเพราะว่ามันได้มันได้ทุกอย่างมันยึดที่ของเราไปสิบเอ็ดแห่งเพิ่งลบเอาคืนมา ประยุทธ์ก็แกล้งเงียบไปประยุทธ์ก็แกล้งเงียบไอ้ป๊อกก็เงียบ เงียบหมดยอมยกแผ่นดินให้มันไง เขาเรียกว่าเหยียบปัญหาไว้ใต้ผมแล้วมันก็ปะทุขึ้นมาตอนนี้ไงทีนี้เข้าใจหรือยัง คุณอะไรนะอ้ำ โอ ยู เอ็ม นะอ้ำหรืออุ้มเนี่ย ทันวีรา คอมเมนต์มาคุณแม่คะ ไฟเบอร์เบอร์รี่ เด็กๆทานได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะสิบขวบขึ้นไปทานได้ค่ะมันช่วยในการขับถ่ายค่ะ ถ้าท้องผูกทานได้ค่ะ เจนนี่บอกชาไทยอร่อยมากค่ะสั่งไปสองถุงแล้วกราบขอบพระคุณค่ะที่กรุณาเมตตานะคะ ระดาหนึ่งค่ะ บอกแม่ได้แน่สมัยนะยังฉันยังไม่มีเงินฉันอายุหกสิบหกแล้ว มันต้องมีพรรคมาเชิญเราไปลงแล้วให้ตังเราในการใช้จ่ายเลือกตั้ง เราถึงจะลงได้ เราไปลงเองอย่างเงี้ยไปสมัครเองอ่ะมันก็ไม่ส่งเราลงฉันโดนมาแล้ว ฉันลงสมัครสสหนึ่งครั้งสวสองครั้งผู้ว่าสามครั้งหกครั้งฉันหมดไปเจ็ดสิบห้าล้าน แต่เนี้ยสสเนี่ยต้องเขามาเชิญเราแล้วก็เขาจะสนับสนุนเราจ่ายเงินให้เราในการใช้หาเสียงเราถึงจะลงได้ถ้าเรามาควักเงินเราอ่ะมันไม่ไหวหรอกเราจะเก็บเงินไว้กินข้าวตอนแก่แล้วไปลงแล้วก็สอบตกอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเงินเดือนกินอย่างเงี้ยจะเอาที่ไหนกินน่ะต้องไปนั่งขอทานไหมแล้วเราอายุหกสิบหกแล้วอ่ะเราตกงานไม่มีใครจ้างเรารีวิวล่ะ เขาไปจ้างสาวๆเดี๋ยวนี้คนก็ไม่จ้างแล้วเพราะว่ามันต้องขายของถูกอย่างเดียวแข่งกับประเทศจีน สมัยหน้าใครจะได้เป็นนายกแม่ <laughs> ยังค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะดูว่า พรรคไหนส่งใครลงนะคะยังทำนายไม่ได้ค่ะ มีคนถามบอกว่าแล้วแม่เอาเงินมาจากไหนเอ้ากูทำธุรกิจส่งออก กูส่งออกปีละสองพันล้านส่งเสื้อผ้าไปทั่วโลกเลย ตั้งแต่ปีสามศูนย์กูมาทำอ่ะ มึงรู้หรือเปล่า มีแต่ตอนนี้ที่กูตกอับเนี่ยมันนั่งเป็นขอทานเนี่ยขายร้อยเดียวร้อยเดียวเนี่ยก็เพราะไอ้แอป TikTok มันเสือกเข้ามา ถ้ามันไม่มีกูไม่ต้องมานั่งเป็นขอทานแบบนี้ มึงเข้าใจหรือยัง ก็เพราะไอ้เหี้ยแอปเนี่ยมันเข้ามา มันเข้ามาปีหกสอง แล้วกูเนี่ยต้องมานั่งเป็นขอทานเนี่ย ขายร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะเพราะว่าแพลตฟอร์มเออมันขายไม่ได้ไงมันเจ๊งหมดเลยไง ก็พวกมึงเสือกมาดูมันไง แล้วกูมาขายนี่กูต้องให้ตังค์มันนะค่าคอมมิชชั่นนะ แล้วมันเป็นคนเก็บเงินหมดกูต้องรอถอนเงินจากมันนะ แล้วเนี่ยกูคุยบางคนบอกแม่โฆษณามันไม่ให้กูคุยกับมึงเลยกูต้องรีบขายของทั้งวันเลยมันจะให้ทำแบบนั้นนะแล้วใครจะดูกูอ่ะให้กูพูดแต่ขายของแล้วใครจะดูกู ใครจะมาซื้อกับกู สนเต้บักไวเล่าการเมืองแม่ รัวรัวมากช่วงนี้อยากให้รายการทีวีเชิญไปออกค่ะรอนะแม่มันไม่มีใครเชิญกู วันนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์โทรมาบอกลีน่าทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์บอกอ๋อเข้าห้องน้ำค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้คนนี้มาเชิญเธอนะแต่เธอห้ามด่านะ อืมเขาพูดอย่างนี้ บอกว่าช่องฉันช่องเจ็ดอ่ะเจ้านายเขาอ่ะกลัวมากเลยกลัวเชิญเธอมาแล้วเป็นรายการสดแล้วเธอมาด่าเดี๋ยวช่องฉันโดนปิด แล้วฉันก็รอจนบัดนี้ยังไม่เห็นมีใครโทรมาเลยแต่อาจจะแบบฉันปิดเสียงมือถือทั้งวันเพราะ TikTok เนี่ยมันเหี้ย พอกูรับโทรศัพท์ปุ๊บมันจะขึ้นหนังสือเตือนเลยบอกว่าคุณพูดในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าที่คุณปักตะกร้าขาย กูเลยไม่กล้ารับโทรศัพท์เลย คนโทรมากูลุกไปรับเสียงมันเข้าไงมันไม่ให้ ฉันก็เลยปิดเสียงโทรศัพท์ทั้งวันเลยเพราะฉันต้องรับสายแล้วก็เบื่อด้วยเพราะคนโทรมามีแต่พวกเด็กๆพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหี้ยประเทศชาติไม่เจริญเพราะมีเด็กพวกนี้โทรมาปั่น นั่งจับกลุ่มกันแล้วอีกคนหนึ่งก็ถือมือถือไว้ถ่าย TikTok ลง TikTok แล้วให้โทรมาไงเผื่อเจอกูด่าแล้วก็อัดแล้วก็ไปลง TikTok นี่คือความเลวของไอ้เด็กเหี้ยพวกนี้ ทำกูเดือดร้อนกูต้องปิดเสียงทั้งวันทั้งคืน ไปดูสินค้าของใครที่ขายดีอ่ะหนูก็ปักตะกร้าขายทำอย่างนี้ไปก่อนอ่ะให้มันมีเงินดำรงชีวิตก่อนหนูจะบอกว่าเรียนจบมาแล้วกูจะมาทำงานตามสายที่กูเรียนมันต้องเปลี่ยนความคิดแล้วอ่ะถ้าหนูเรียนแพทย์อ่ะโอเคดีมากเลยรวยทุกคนมีเงินเป็นพันล้านทุกคนแต่หนูไม่ได้เรียนแพทย์อ่ะ ใช่ไหม หนูหนูจบอะไรสมมติว่าหนูจบไอ้ไอ้อะไรอ่ะ โอ้ยความจำกูเสื่อมนิเทศศาสตร์ ใครจะรับหนูทำงานตอนนี้ทุกช่องเจ๊งกันหมดมีแต่ปลดคนงาน อ่าหนูหนูจบอะไรอ่ะจะจบรัฐศาสตร์เหรอ แล้วจบกฎหมาย จบกฎหมายหนูก็ต้องไปต่อในเนติบัณฑิตเพื่อสอบเข้าเป็นผู้พิพากษาสอบเข้ากับเป็นอัยการเงินเดือนแสนกว่า แต่คิดว่าอุ้ยกูจะจบมาเป็นทนายตกงานฉันก็เป็นทนาย ฉันเป็นทนายมายี่สิบปีทำไมกูต้องมานั่งขายอ่ะ ถ้าอยากจะเป็นทนายมีงานเยอะมึงต้องไปใส่ร้ายคนเหมือนทนายตั้ม เนี่ยติดคุกไปแล้ว กล้าทำอย่างนั้นไหมล่ะ พี่ทอม โสดบอกว่าเลือกตั้งใหม่พรรคไหนน่าจะมาเพื่อไทย เชื่อแม่สิเขามีเงินตั้งห้าแสนล้านอยากจะเป็นรัฐบาลต้องใช้เงินหนึ่งแสนล้านมีเงินหรือเปล่าแต่ละพรรค ถ้าไม่มีเงินไม่ต้องมาคุย มันต้องใช้เงินค่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตเงินเหมือนจะได้เอ้า ยุบยุบแล้วค่ะ ครม.ไปตั้งคณะทำไมมึงโง่อย่างนี้มึงไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอ อะครม.ไปทั้งคณะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม ตอนนี้เขายุบสภาแล้ว มึงต้องรอรัฐบาลใหม่แล้วค่ะ สุวิจากบอกว่าแม่เลือกตั้งใหม่สนับสนุนไม่เลย แค่รายงานข่าว รายงานข่าวอย่างเดียว ถ้ากูลงสมัครเองกูก็สนับสนุนตัวกูเอง แค่นั้นเองแต่ถ้ากูไม่ได้ลงสมัครเข้าคูหากูก็กาช่องไม่เลือกใคร แต่ถ้าหากว่ารายงานข่าวจะรายงานข่าวไปตามข้อเท็จจริงวิเคราะห์ไปตามข้อเท็จจริง ไม่มีเข้าข้างใคร ให้ความรู้กับประชาชนมากที่สุด กินน้ำเก๊กฮวย กินลำไยเยอะแล้วมันเสียงแหบเสียงแห้ง คุณคิวบอกว่าเลือกตั้งใหม่ไม่ว่าพรรคไหนจะได้คะแนนสูงสุดครับหรือไม่ได้ตัวเลขสสเท่าเดิม พรรคที่ได้คะแนนสูงสุดเหรอเพื่อไทย เชื่อแม่เด็ก ทำไมถึงจะได้เพื่อไทยเหรอเพราะว่าเขาจะได้คะแนนคนที่ไปเลือก พรรคส้ม พรรคส้มจะไม่มีคนเลือกมันมาเลือกเพื่อไทยหมด ฉันนี่ ปากก็เรียกอะไรอ่ะปากพระร่วง ฉันทำนายอะไรถูกต้องหมด ฉันทำนายว่าโอปอลจะได้มิสเวิลด์ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลย ฉันทำนายว่าประยุทธ์ได้เป็นประยุทธ์ก็ได้เป็น ฉันทำนายหลายครั้งอ่ะ แล้วฉันก็ทำนายว่าอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกแล้วคนก็บอกว่าอุ้ยมึงทำนายไม่ถูกเห็นไหมมึงบอกอุ๊งอิ๊งแล้วทำไมเศรษฐา ก็ได้เป็นไง เป็นเกือบปีไง เขาไม่ได้เสียอะไรเลยเขาได้เป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดเขาได้เป็นนายกอายุน้อยที่สุดในโลกเขาได้เป็นนายกที่รวยที่สุดในโลก มีอะไรเสียไม่ได้เสียมีแต่ได้ ไทเกอร์บอกนายกต่อไปไม่รู้ เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นแคนดิเดตเนี่ยมันทายไม่ได้หรอก เรายังไม่รู้ ไอ้คนนี้มันบอกว่าอะไรอะ ทรีเร็วหนึ่งเก้าบอกเด็กรุ่นใหม่ก็ยังสนับสนุนพรรคประชาชนนะครับเพราะเป็นพรรคสมัยใหม่ไม่ฝักใฝ่อำนาจมีแต่ทำเพื่อประชาชนพ่อมึงตายไอสัตว์ทำเพื่อประชาชนตรงไหน ล่าสุดมีสงคราม มีแต่อีช่อปากหมาไปทุกเวทีเลยด่าแต่ทหารด่าแม่ทัพภาคสองว่าถ้ายิ่งมีคนตายอะไรอ่ะมมีสงครามไปเรื่อยๆตัวเองก็จะได้แบบโชโก้ใช่ไหมคนเกลียดทั้งประเทศไอ้โรมรังสิมัน มาให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องให้เด็กพม่าได้เด็กเขมรใช้เงินงบประมาณแผ่นดินส่งพวกมันเรียนโอ้โหคนด่าทั้งประเทศไอ้เหลือกวิโรจน์ บอกว่าเนี่ยต้องเอาทหารของเขมร ที่บาดเจ็บมารักษาในโรงพยาบาลไทยโอ้โหคนเกลียดทั้งประเทศมึงรู้ไหมว่าหมอกับโรงพยาบาลเขากลัวจะไปหากลัวว่ามันแกล้งปลอมมาป่วยมาแล้วมาวางทุ่นระเบิดที่โรงพยาบาลเขากลัวกันจะตายคือพรรคมันน่ะโง่ไอสัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ย กวนตีนไอ้ควายเย็ดแม่